โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า มอง สมเป็นนครมหาธานี สวยงามหนักหนายามราตรี ช่างเหลือคนวิจิตรแห่งวิหาร
เที่ยวดูเล่นและเห็นนาคา
เหมือนดาววิมานสถานเทวา งามแสนงามเหมาะนามสมญา
สร้างมา งามวิไล ราชดำเนิน เพลิดเพลินเรียบร้อย สำคัญ เชิดชันนำไป
แสงไฟแสงโคมเล้าโลมฤทัย
ทั้งเมืองวิไลคล้ายยามวิวา
เมืองแก้วเลิศแล้วราตรี ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา ฟ้องดาวลำน้ำเจ้าพระยา
ยามสายลมเฉยชิวพริ้วมาประกายวับตาเลิศเลอน้ำเอ่ย
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นทางการสักทีนะครับ หลังจากที่ทุกคนต้องฝ่า
มรสุม
มรสุมชีวิต
ฝนฟ้านะครับวันนี้
ฝนฟ้านะครับ
ตกเย็นตอนเย็นนี้คงจะเย็นน่าดูเลย
นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับฝนก็ตกมาให้เรานะครับ
นะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะถ้าหากงานขาดตกบกพร่องประการใดนะคะเพราะว่าทั้งอาจารย์หนึ่งแล้วก็อาจารย์ดิวเนี่ยทำคนเดียว
ทำเองทำกันเองทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างเลยเป็น organize เองไม่ว่าจะเป็น
เวที ออกกันไหนเองทุกอย่างครับ
เวทีนะคะ
เวทีซื้อของโปสเตอร์
บาทดอกไม้
ทุกอย่างครับที่เห็นอยู่สวยงามนี้ก็ปักเองนะครับ
ตั้งใจ
นะครับอาจจะมีดูแลไม่ทั่วถึง
นะคะ อาจจะ ดูแลไม่ทั่วถึงอาจจะตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้พบกับพิธีกร
นะครับ เรามีพิธีกรปีนี้เรามี
3 ท่านนะคะ
นะครับ เป็นเซเลบริตี้ด้วยนะครับโด่งดังเลยนะครับขอเชิญเอาผู้หญิงก่อนดีกว่า
นะคะ ท่านแรกค่ะขอเชิญ
คุณ
คุณเพลินพิศคิดถึงคุณค่ะ
คิดถึงคุณครับ คุณเพลินพิศแนะนำตัวนิดนึงครับเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งใครตบมือขอให้รวยๆนะคะ ก็ชื่อเพลินพิศคิดถึงคุณนะคะ ก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่ไม่ได้มีศักดิ์เป็นคุณหญิงเหมือนคนนี้ อันนี้คุณหญิงนี่ เป็นคุณหญิง พอได้เครื่องราชปุ๊บบ้านแตกเลยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวมากับอีกสองท่านพิธีกร
ท่านที่สอง ขอเชิญคุณเบิร์ตอายุโชค่ะ
หรือคุณเบิร์ตจากรายการตีสิบนะคะ
ไปไหนแล้วล่ะคะคุณเบิร์ตคะ
ผู้หญิงร่างเล็กร่างบาง
สูงมาก
เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่กูปรีนะคะ
เป็นผู้หญิงค่ะพอดีเดินเข้ามาดิฉันตกใจมาก
ตกใจว่าไงคะ
ดิฉันแต่งตัวดูพลิกยุคมากค่ะ
ปีนี้2475
ดิฉันคิดว่าฉันไม่ยืนตรงสนามหลวงก่อนเลยฉันมางานนี้
ทำอะไรคะหนำหลวง
อ้าวเขายืนทำอะไรกันล่ะฮะคุณใต้ต้นมะขาม
อ๋อขายขนุนเหรอฮะ
อ่ะถูกต้องนะฮะพอดิฉันเข้ามาดิฉันรู้สึกว่าดิฉันดูด้อยมาก
แต่ตอนแรกเราสองคนเดินเข้ามาเราสิ่งที่เราตกใจและประหลาดใจมากที่สุด
คือ
เราเห็นครูดิวไง
ใช่ค่ะ
เอออุ้ยตายแล้วสยามเฮาผีแรงมากเลย ตายแล้วกลางวันแสกๆออกมาเป็นตัวเห็นเลยอะ
แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะอย่างนี้ครูดิวกับครูหนึ่งเสียงเพราะมาก
เสียงเพราะมากอันนี้โทษนะคะมาประกวดร้องเพลงหรือว่ามาแต่งงานกันคะเนี่ย
เป็นคู่บ่าวสาว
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 พอดูเป็นคู่บ่าวสาวแล้วนึกถึงละครเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรฮะ
ที่คุณหนึ่งเป็นพระเอก
เรื่อง
เจ้าสาวผมไม่ใช่ผี แซวเล่นแซวเล่น
เหลืออีกหนึ่งท่านนะฮะเหลืออีกหนึ่งท่าน
อีกท่านหนึ่งคุณพงษ์ค่ะเสียงตบมือคุณพงษ์ค่ะ
คุณพงษ์ครับ
โอ้ สวัสดีครับ ทุกปีเราต้องได้เจอหน้ากันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นสัญลักษณ์ของงานไปอีกสัญลักษณ์หนึ่ง
ค่ะ
เป็นแมสคอตเหรอฮะ
เป็นแมสคอต
คล้ายๆกันนะ
คือน่าจะเริ่มเหมือนครูหนึ่งเขาทุกทีแล้ว
วันนี้ก็มี
แก่ครับ
แมสคอตเป็นมังกรเป็นช้างเป็นยีราฟนะฮะ
นะครับแล้วก็มีตัวประ
ว้ายคุณ
มีคนสวย
เดี๋ยวเราบอกว่ากิจกรรมวันนี้เราจะไม่เครียดดีกว่าเอาสนุกสนานเนาะ
มีคนสวย วันนี้สนุกสนานค่ะนานๆ
เอาเฮฮาปาร์ตี้
เพราะว่าคุณดิวเชิญดิฉันมาจะพามาเครียดก็ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้หรอก
วันนี้ร้องเพลงด้วยมีตลกมาเล่นด้วยนะ
ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่บ้านเขาแข็งแรงไหมฮะ
แข็งแรงคุณฉันลองก่อน
แข็งแรงเพราะว่า เดี๋ยวพอเรายืนมันไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่บ้านได้อยู่
เกรงใจบุตรหลาน
อ๋อเหรอฮะ
ขวัญผวากันเลยทีเดียวถ้าเกิดนั่งเกิดอาการสั่นสะเทือนต้องสงสัยอะไรมากนะครับ
เป็น คุณพงษ์เป็นการผันผวาที่ดูต่างจากชุดนะคะใส่ชุดน่าจะเป็นแต่ขวัญผวาเป็นชุดลาตรีนะกระเทิบอย่างนี้นะ
เดี๋ยวสิยังเมียผังป้าฉัน
ว้ายตายแล้วในที่สุดก็โป๊ะแตกนะครับคุณแม่ อ่ะโอเคโอเคนะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากมายทีเดียว
เรามีประกวดร้องเพลงแล้วก็โชว์การร้องเพลงของน้องๆลูกศิษย์
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะ
ถือว่าเป็นการรวมรุ่นนะคะพี่นนท์ขานะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังเป็นเหมือนทุกปีนะครับการแข่งขันร้องเพลงของเราไม่ใช่ไม่มีมาตรฐานถึงเราจะ
ฮะ ค่ะ
เหมือนแข่งกันเล่นๆ
ค่ะ
แต่ว่าเราดูกันทุกเม็ดเลยนะครับทุกเม็ดเม็ดไหนบ้าง
ทุกเม็ดเลย
ก็คือเม็ดของน้ำเสียงเม็ดของลีลาเม็ดของการแต่งกายทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เราล้อมรวมกันออกมาให้สมกับเป็นลูกศิษย์ของครูหนึ่งใครทำได้ดีที่สุด
แล้วรางวัลเยอะด้วยปีนี้มีเกือบ400 ด้วยนะฮะ
รางวัลเยอะมาก บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปการะคุณนี่ก็ขน
ถูกต้อง
อุปการะ
ทั้งกระเช้าดอกไม้ขนของรางวัลอะไรมาเต็มเพียบและอย่างหนึ่งคือมีรางวัลอย่างนี้เช่นกันทุกปีคือรางวัล Popular Vote
ค่ะ
Popular Vote
มีดอกกุหลาบอยู่ข้างหลังนะครับ
เราขายได้ราคาดอกละ
ดอกละ20 บาท
20 บาทนะ
อ๋อ 20 บาท
แต่บางทีเหมือนดูถูกให้ซื้อทีละดอก
ค่ะ
เหมาช่อไปเลยครับ 500 ก็ได้นะครับ
500 บาท สิ่งสำคัญเลยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะฮะ
ใช่ครับเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจว่าเขาร้องเพลงแล้วแล้วเขาได้การชื่นชม
ค่ะ แล้วก็มี
แล้วเงินรายได้จาก20 บาทเนี่ยเอามาแจกพิธี เอาไปทำบุญนะ
เอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญนะ
เราก็นึกว่าเราจะโกยไปเองเอาไปทำบุญทั้งหมดนะครับทุกปีเป็นเช่นนั้นครับเงินจาก
นะฮะ
Popular Vote ที่จากการขายดอกกุหลาบที่เราได้มา
ค่ะก็คือทำบุญด้วยมีความสุขด้วยได้รางวัลด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
ใช่ครับได้ฝึกฝีมือด้วย
วันนี้ก็ รบกวนท่านผู้ชมทุกท่านก็ดูอย่าขยับเขยื้อน
ค่ะ
อย่าใช้ร่างกายเยอะเพราะว่าอากาศในห้องนี้เย็นมาก
เย็นมากเลย
นะฮะอย่าใช้ร่างกายเยอะจะทำให้อุณหภูมิเผาผลาญ
จริงๆเป็นข้ออ้างหรือเปล่าคืออย่าขยับเยอะนอกจากน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วถ้าขยับมากเนี่ยมันเสี่ยงต่อ
มันจะร้อนขึ้น
คืออากาศมันร้อนนะ
อันตรายหรือเปล่า อ๋อเรื่องของอากาศอย่างเดียว
ดูดิฉันด้วยมันแตกแล้ว
เราไม่ลองนั่งคุยกันเหรอคะเราไม่ลองนั่งคุย
แต่
ทำไมเราไม่นั่งคุยกันฉันงงมาก
ที่บ้านไม่มีตังค์ใช้ไงใช้ไม่เป็น
อ๋อ ฉันนั่งตรงนี้ดีกว่าดูเป็นคุณหญิงนะฮะตรงนี้จะเป็นผู้เป่าไพ่
โอ้ บ่าวไพร่
อันนี้รับเชิญ
จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยอย่างที่เห็นงานนี้เป็นงานประหยัดมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
ค่ะ
คนเจ้าของงานคนทำงานคนเดียวกันหมดเลย
แล้วฮะ
ครูหนึ่งกับครูทำทุกสิ่งอย่างหมดเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
บรรดาข้าวของอะไรที่มาจากครูหนึ่งก็ขโมยเอ้ยไม่ใช่ไปขอมา
ไปของ
ส่วนใหญ่ก็คือเอาหน้าแบกไปประมาณว่ามีเด็กๆจะมาแข่งร้องเพลง
ค่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนฝูงพี่น้องจะมาแข่งร้องเพลงกัน
ค่ะ
ใครสามารถมีศักยภาพในการช่วยเหลือมอบเป็นของรางวัลมาให้ได้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี่ซึ่งจะมีใครบ้างพอเกริ่นๆใช่ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนิดนึงนะครับก็มีนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่วันด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์อาหารของเราด้วยนะครับแล้วก็ พี่ต่อยนะครับ แล้วก็พี่เล็กเพื่อนพี่วันด้วยนะครับแล้วก็มีพี่จอยนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยพี่โบนะครับแล้วก็หลายๆท่านอีกหลายๆคนนะที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเยอะมากแล้วก็บรรดาโรงเรียนดนตรีสากลการทุกๆที่ที่หนึ่งได้สอนอยู่นะครับ
คือต้องขอบคุณกับโรงเรียนเดี๋ยวคนอาจจะสงสัยว่าก็แค่ไปใช้สถานที่เขาหารู้ไหมทุกครั้งที่มีการจัดงานนะครับไอ้พวกขาตั้งพวกมงพวกไม้บางทีไฟเฟยนี่เราก็ขโมยของเขามาก่อน นะครับตอนนี้คือถ้าไปตามโรงเรียนเนี่ยบางทีบางที่ไม่จะไม่พอใช้ เพราะว่าเรามาใช้ที่นี่แล้ว แสงเสริงเราก็มาแต่งเวทีทางนี้แล้วดอกไม้ที่เขาเคยจัดห้องเรียนบางทีก็มาอยู่แถวนี้แล้วนะครับ
แล้วก็จุ๊บมาจุ๊บมา
จุ๊บมานิดหนึ่งแล้วถึงเวลาเราก็ขนกลับไป งานวันนี้เรามี2ช่วง
ค่ะอันนี้คือช่วงเช้า
ค่ะ
ช่วงเช้าแต่ว่า
ช่วงนี้มันคือ5 โมงแล้วนะคะ
ฟัง แล้วขนลุกเลยนะ
เราพูดให้หรูไงมีสองช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อ๋อไม่สน
คนจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะจัดเช้าวันอาทิตย์
ค่ะ
แต่นี่เราจัดได้ล่วงหน้ามากจัดได้เร็วกว่าที่คิด
อ๋ อมันเป็นอย่างนั้นไปนะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงหัวค่ำกับช่วงมืดนะคะเราต้องเรียนอย่างนั้นนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้กิจกรรมเราเยอะมาก
ตอนเย็นมีอีกมาให้ฟังเพลงเพราะๆแล้วตอนเย็นที่น่าชื่นใจน่าเขาเรียกน่าประทับใจมากซะยิ่งกว่าคือเรามีดนตรี10ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมนักดนตรีเล่นกันสดๆเลยมาเป่ากันปูปัดปูปัดรัวกลองกันสนุกสนานกันให้เห็นกันจัด
ได้ข่าวว่ามีแดนเซอร์ด้วย
ค่ะ
มีเผลอไม่ได้เผลอแดนเซอร์ออกมาล่ารางวัล คือออกมาเต้นแล้วเผื่อว่าจะมีใครแบบให้รางวัลไง
อ๋อ อืม
แต่มีครับมีเด็กๆก็จะมีเพลงทั้งสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็มีกลุ่มเด็กๆขึ้นมาแสดงความสามารถกันมากมาย พูดนานเราเริ่มช้าไปอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวจะยิ่งยาวนาน
ยิ่งพูดเยอะเราจะยิ่งช้าไปเรื่อยๆกำหนดการจะเริ่ม 4 ทุ่มครึ่งตอนนี้หมายน่าจะประมาณ 2:15 แล้วนะ
นะคะแล้วก็หลังจากร้องเพลงจบก็ใส่บาตรร่วมกันนะคะด้านหน้า <laughs> โอเคไหม
ยังไงเดี๋ยวทีมงานจะเต็มพวงมาลัยเต็มข้าว
เดี๋ยวเรามี อะไรก่อนดีเอ่ย
ชุดแรกเลยค่ะคุณพงษ์ค่ะ
ชุดแรกเลยนะฮะ
เริ่มจากการแข่งขันของกลุ่มแรกเลยแล้วกัน
โชว์ก่อนไหมเหรอวิมานดิน
เป็นชุด
วิมานดินกับไวโอลินนะฮะ
วิมานดินนะฮะ
เป็นกลุ่มเด็กๆที่จะมาโชว์เพลง วิมานดินครับ เด็กๆมาเตรียมพร้อมเลย
มีน้องที่มีชื่ออยู่น้องเจลน้องเจมน้องไมค์
คือเห็นแค่การแต่งกายของ
น้องเอิญน้องหนึ่งน้องเบสน้องฝันน้องเฟส น้องแยมน้องนีโอนะฮะ
นะคะมาในบทเพลง
เห็นแค่ชุดน่ะคุ้มแล้ว คือน้องแกแต่งตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแกไม่ยอมถอด
แต่งนอนเลยเหรอฮะ
ถูกแกแต่งชุดนี้เลยแล้วแกก็หลับไปแล้วพรุ่งนี้เช้ามาบอกตอนเช้ามาคุณแม่ก็มา
อ๋อ แล้วน้องๆแต่งนอนอันนี้แต่งนอนตอนไหนคะเนี่ยอันนี้คุณ
<laughs> ก็ตามปีงานนะฮะ2 4 7 5
ไม่คุณดิวเขาใส่